สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับอาณาจักรสุโขทัยจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ซึ่งเราเรียนรู้ไปแล้วก็ยังไม่จบในเนื้อหานะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติและผลงานของบุคคลสำคัญในสมัยสุโขทัยนะคะ เราไปดู กันเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง บุคคลสำคัญนะคะที่มีบทบาทในการสร้างความเจริญและพัฒนาอาณาจักรสุโขทัยนะคะ จะจะมีใครบ้างบุคคลสำคัญในสมัยสุโขทัยนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ไปดูนะคะ บุคคลแรกนะคะจะเป็นพ่อขุนศรีอินทราทิตนะคะ เราจะมาดูเกี่ยวกับประวัติของพระองค์ท่านนะคะ ซึ่งมีพระนามเดิมว่าพ่อขุนบางกลางหาวนะคะ แล้วก็ จะเป็นกษัตริย์ บรมกษัตริย์องค์แรกของราชวงศ์พระร่วงนะคะ ทีนี้ในในเวลาต่อมาก็ได้อภิเษกสมรสกับพระนางเสืองนะคะ แล้วก็มีโอรสสองพระองค์นะคะ ที่เป็นที่รู้จักกันนี้ก็คือพ่อขุนบานเมืองและพ่อขุนรามคำแหงนักเรียนไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าทำไมถึงมีสองชื่อทำไมเป็นชื่อพ่อขุนศรีอินทราทิตแล้วก็เป็นพ่อขุนบางกลางหาว จริงๆแล้วสองชื่อนี้ก็คือบุคคลคนเดียวกันนะคะ คราวนี้เรามาดูผลงานที่สำคัญของพระองค์นะคะ ผลงานที่สำคัญก็ได้รวบรวมกำลังพลนะคะเพื่อต่อสู้กับพวกขอมนะคะขอมก็คือพวกเขมรนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นก็ได้สถาปนากรุงสุโขทัยสร้างความเป็นปึกแผ่นนะคะของบ้านเมือง แล้วก็มีการพัฒนาอาณาจักรให้มีความเจริญรุ่งเรืองต่อไปจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้นะคะ ต่อไปค่ะบุคคลที่สองที่เราควรรู้จักนะคะ เรามาดูพระราชประวัติของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะคะ ซึ่งพ่อขุนรามคำแหงมหาราชจะเป็นพระราชโอรสของพ่อขุนศรีอินทราทิตนะคะ และก็มีพระนามเดิมว่าเจ้ารามนะคะ แล้วก็ มีพระ พระมารดาชื่อนางเสืองนะคะ และทีนี้การขึ้นครองราชย์ก็คือจะขึ้นครองราชย์ต่อจากพ่อขุนบานเมือง พ่อขุนบานเมืองเป็นใคร พ่อขุนบานเมืองก็เป็นพี่ชายของ พ่อขุนรามคำแหงนะคะ ทีนี้การปกครองของ พระองค์ท่านในสมัย พ่อขุนรามคำแหงก็จะปกครองแบบพ่อปกครองลูกนะคะ จะจะปกครอง ในในระบบที่ใกล้ชิดกับประชาชนนะคะ มาดูผลผลงานที่สำคัญนะคะ ผลงานที่สำคัญของพระองค์ก็คือมีการวางรากฐานด้านการปกครองนะคะ ด้านเศรษฐกิจ ด้านสังคม ศาสนา แล้วก็ วัฒนธรรมต่างๆนะคะตลอดจนด้านเศรษฐกิจก็คือจะมีการค้าขายกับชาวต่างชาติกับต่างประเทศนะคะและได้ ทำนุบำรุงบ้านเมืองหรือพัฒนาวัฒนธรรมในชาติของตัวเองก็คือได้สร้างวัดวาอารามนะคะคราวนี้มาดูบทบาทที่สำคัญนะคะได้วางรากฐานไว้กับคนไทยก็คือ ได้ประดิษฐ์อักษรไทยซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของภาษาไทยตราบจนถึงทุกวันนี้นะคะคนไทยมีมีอักษรใช้ก็คือเริ่มใช้ตั้งแต่สมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะคะ คราวนี้เราไปดูบุคคลที่สามนะคะ บุคคลที่สามก็จะเป็น พระมหาธรรมราชาที่หนึ่งหรือพระยาลิไทยนะคะมีสองชื่อนะคะ ซึ่งพระองค์เป็นพระมหากษัตริย์ลำดับที่หกของสมัยสุโขทัยนะคะ คราวนี้เรามาดู หลังจากที่ ขึ้นครองราชย์แล้วนะคะเราก็จะมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นในสมัยนั้นนะคะหลังจากขึ้นครองราชย์นะคะก็เกิดจลาจลมีการแย่งชิงราชสมบัตินะคะแย่งชิงบัลลังก์กันนะคะหัวเมืองต่างๆนะคะใต้การปกครองก็มีการแตกแยกนะคะ แล้วด้วยความสามารถของพญาลิไทยก็ได้ยกทัพไปปราบจนได้รับชัยชนะนะคะ และทีนี้มาดูผลงานที่สำคัญนะคะพระองค์ทรงเลื่อมใส ศรัทธาในพระพุทธศาสนานะคะและสร้างและบูรณะวัดวาอารามมากมายนะคะแล้วก็ที่สำคัญได้นำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนามาใช้ เป็นหลักในการบริหารบ้านเมืองในการปกครองประเทศนะคะซึ่งเราเรียกว่าการปกครองแบบธรรมราชาหรือใช้หลักทศพิธราชธรรม นะคะ และทีนี้ พระองค์ได้แต่งหนังสือนะคะได้พระราชนิพนธ์หนังสือ ขึ้นมาเรื่องแรกก็คือไตรภูมิพระร่วงนะคะเป็นวรรณคดีชิ้นแรกของไทยนะคะอันนี้เป็นผลงานของทั้งสามพระองค์ท่านนะคะในที่นี้นักเรียน ถ้าคนไหนไม่ทันนักเรียนก็สามารถที่จะย้อนไปดูคลิปได้นะคะหลังจากนี้นักเรียนเรียนจบสามบุคคลสามท่านนี้นะคะคุณครูมีใบงานให้นักเรียนทำนะคะโดยให้นักเรียนเขียนชื่อ ตามบุคคลที่ เรียนรู้เข้าไป ที่เรียนรู้ทั้งหมดในสามพระองค์นี้นะคะให้เขียนลงในสมุดนะคะเขียนตอบลงในสมุดลงในสมุดของนักเรียนเลยนะคะ หรือใครที่มีเครื่องปริ้นนักเรียนสามารถปริ้นออกมาเขียนได้เลยนะคะ ได้สองวิธีคือเขียนลงในสมุดแล้วก็ปริ้นเองนะคะหวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจในการทำกิจกรรมนะคะสำหรับชั่วโมงนี้ครูก็จบไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ